โอเคนะครับมาต่อด้วย D ที่ 7 นะครับนะหลังจากที่เรากำหนดแผน Action Plan ในการ implement นะครับนะคุณก็ดำเนินการแก้ไขตามวิธีการที่คุณกำหนดเนาะมีการนำไปใช้ implement นะเพื่อทำการเก็บข้อมูลนะครับ D7 นะการทบทวนผลการแก้ไขหลังจากที่เรานำไปใช้นะครับและกำหนดมาตรการเพื่อป้องกันการเกิดซ้ำนะครับนะถ้าผลการแก้ไขของคุณครับมันได้ตามเป้าได้ตามเงื่อนไขที่คุณกำหนดไว้นะครับ เอกสารต่างๆที่อาจารย์บอกว่าเราทำเป็น temporary เนาะเราก็จะเอามานะรีวิวปรับแก้และก็ส่งขึ้นทะเบียนรวมทั้งอาจจะกำหนดมาตรการอื่นๆนะครับเพื่อที่จะทำการและป้องกันการเกิดซ้ำของปัญหานะครับนะซึ่งอาจจะเกี่ยวข้องทั้ง พนักงานนะเอกสารวิธีการทำงานต่างๆนะครับนะ ดังนั้นดีที่ 7 นะฮะ หลังจากที่ implement แล้วคุณต้องทบทวนผลการแก้ไขโดยทำการเปรียบเทียบผลก่อนและหลังนะครับทำการเปรียบเทียบผลก่อนและหลังนะครับ ถ้าเปรียบเทียบแล้วนะฮะถ้าเปรียบเทียบแล้วเป็นไปตาม target ที่วางไว้นะมันทำการแก้ไขปัญหาได้จริงๆครับเราก็ต้องทำการฮะ ทำการแก้ไขเอกสารต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับนะรวมทั้งกำหนดมาตรการในการฝึกอบรมต่างๆนะเพื่อป้องกันการเกิดซ้ำของปัญหาซึ่งคุณอาจจะมีการ retrain ทุกๆ3เดือน6เดือนนะครับนะเพื่อไม่ให้ปัญหาเหล่านี้เกิดขึ้นซ้ำนะครับนะ ดังนั้นนะฮะเอกสารต่างๆอย่างที่บอกถ้าที่เรามีการทำเอาไว้ใช้ชั่วคราวก็นะดำเนินการนะครับให้มันเป็นฉบับอัปเดตล่าสุดเนาะขึ้นทะเบียนนะครับ โอเค ทีนี้นะครับ ถ้าเป็นในส่วนของกระบวนการผลิตนะครับเราอาจจะนะนำเสนอเรื่องของการใช้ mistake proofing นะฮะหรือที่เราเรียกว่า โปกะโยเกะนะครับโปกาโยเกะเนาะอุปกรณ์ป้องกันความผิดพลาดนะครับ อุปกรณ์ป้องกันความผิดพลาดที่เกิดจากความพลั้งเผลอนะครับ ที่เราเรียก ชื่อย่อเรียกง่ายๆว่าตัวกันโง่ครับที่จริง โปกาโยเกะนะครับไม่ได้แปลว่าตัวกันโง่นะโปกาโยเกะแปลว่าอุปกรณ์ป้องกันความผิดพลาดนะที่อาจจะเกิดจากความพลั้งเผลอนะครับ ส่วนตัวกันโง่นะฮะ ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าเบกานะครับเบกาโยเกะนะครับ อันนี้แปลว่าตัวกันโง่ครับ นะโปกาโยเกะกับเบกาโยเกะครับมันก็เป็นอุปกรณ์ตัวเดียวกันแต่ เรียกชื่อแตกต่างกันเมื่อก่อนเรียกว่าเบกานะครับเบกาโยเกะแปลว่าตัวกันโง่นะซึ่งมันส่งผลต่อความรู้สึกของพนักงานนะครับประมาณนี้เนาะเหมือนอยู่ๆหัวหน้างานนะทำจิ๊กขึ้นมาตัวหนึ่งแล้วก็เอามาให้คุณใช้แล้วหัวหน้างานบอกว่าอ่ะคุณเอาจิ๊กตัวนี้ไปใช้เนาะเป็นตัวกันโง่นะกันไม่ให้คุณโง่นะครับนะมันก็เลยส่งผลต่อความรู้สึกของพนักงานนะครับเนาะ feedback ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะดังนั้นเขาเลยเปลี่ยนชื่อเป็นโปกาโยเกะนะก็เอาจิ๊กไปใช้เพื่อป้องกันความผิดพลาดที่อาจจะเกิดการเหนื่อยล้าหรือเกิดจากการพลั้งเผลอเนาะมันก็ฟังดูดีกว่านะครับ หรือนำเทคนิคทางสถิติครับ STC มาใช้นะฮะทำพวก control chart ต่างๆนะฮะเก็บข้อมูลทำ control chart ต่างๆพลอตกราฟดูแนวโน้มนั่นดูนี่นะครับ อยู่ที่ว่าเราจะกำหนดมาตรการเพื่อมาตรฐานเพื่อป้องกันการเกิดซ้ำอะไรบ้างนะครับนะซึ่ง นะมาตรการเพื่อป้องกันการเกิดซ้ำนะครับเราจะเน้นการนะฮะการป้องกันการเกิดซ้ำอย่างถาวรนะส่วนใหญ่จะเป็นในเรื่องของนะฮะเรื่องของการกำหนดนะมาตรการ กำหนดเรื่องของ มาตรการนะฮะการทำงานนะครับ ขั้นตอนต่างๆนะครับเนาะระบบต่างๆนะทบทวนแก้ไขเอกสารนำ mistake proving ไปใช้นะครับนะเราจะไม่ใช้การป้องกันการเกิดซ้ำโดยการตรวจสอบ 100% อย่างนี้ไม่เอาเนาะอบรมหรือรีพนักงาน train ซ้ำอยู่ตลอดนะครับนะก็ไม่เอาเหมือนกันนะครับนะดังนั้นมาตรการเพื่อป้องกันการเกิดซ้ำจะเป็นในเรื่องของการกำหนดเงื่อนไขการทำงาน กำหนดมาตรฐานกำหนดขั้นตอนกำหนดแนวทาง กำหนดกฎระเบียบประมาณนี้แล้วกันนะครับโอเคอ่ะทีนี้ นะกระบวนการผลิตของเราครับมันก็ประกอบไปด้วยหลายส่วนทั้งคนเครื่องจักร อุปกรณ์เครื่องมือวิธีการนะครับดังนั้นนะฮะเรามาดูต่อครับว่า ถ้าเราจะกำหนดมาตรการป้องกันการเกิดซ้ำนะครับที่อาจจะเกิดจากคนอาจจะเกิดจากเครื่องจักรอาจจะเกิดจากเครื่องมือวัดอาจจะเกิดจากวิธีการเนี่ยเราสามารถที่จะกำหนด อะไรได้บ้างนะครับ ดูด้านนี้กันครับแนวทางการป้องกันการเกิดนะป้องกันการเกิดซ้ำเนาะป้องกันการเกิดปัญหาซ้ำนะครับ ถ้าเกิดจากพนักงานนะครับพนักงานเนาะอย่างที่อาจารย์บอกพนักงานเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของพวกทักษะความชำนาญต่างๆครับ ดังนั้นถ้าเป็นการป้องกันการเกิดปัญหานะการป้องกันการเกิดซ้ำที่เกิดจากพนักงานนะครับ นะองค์กรก็ควรที่จะกำหนดในเรื่องของ job spec นะครับ job spec กำหนด job spec ให้เหมาะกับตำแหน่งงานนะครับเนาะ ความหมายคือนะฮะ พนักงานตำแหน่งนี้นะตำแหน่งต่างๆครับคุณควรที่จะกำหนดเรื่องของทักษะความรู้ความสามารถต่างๆในการใช้เครื่องมือในการอ่านแบบในการ อ่านค่าในการ operate ต่างๆเนาะให้เหมาะสมกับตำแหน่งงานนะครับเนาะนั่นคือไปกำหนดไว้ตั้งแต่ตอนเลือกนะฮะไปกำหนดไว้ตั้งแต่ตอนเลือกพนักงานเลยตอนสัมภาษณ์พนักงานเลยพยายามให้ได้คนที่มันเหมาะกับงานนะครับมันก็จะช่วยป้องกันในเรื่องของการเกิด สาเหตุที่เกิดจากคนนะครับนะแต่ถ้าเราเลือกคนที่ไม่เหมาะกับงานนะหรือเลือกคนที่ไม่จบตรงตามสายงานนะครับแต่ว่าทำงานได้ไหมทำได้แต่มันมีโอกาสที่จะเกิดความผิดพลาดหรือความชำนาญมันย่อมที่จะน้อยกว่าผู้ที่จบโดยตรงนะครับหรือผู้ที่มีประสบการณ์โดยตรงนะครับนะโอเค นะข้อที่1เนาะ2ครับ กำหนดในเรื่องของความจำเป็นนะฮะในการอบรม training need นะครับนะถ้าเป็น IATF ก็จะพูดอยู่ในข้อที่721ครับ กำหนด training need ให้เหมาะสมกับตำแหน่งงานนะครับเนาะ นะดังนั้นเรื่องของการกำหนด training need ถือว่าสำคัญนะฮะ training need คือความจำเป็นในการอบรมที่เราจะต้องทำการอบรมให้พนักงานตำแหน่งนี้ ก่อนที่จะให้เขาเริ่มงานนะครับนะก็ควรจะกำหนดให้มันสอดคล้องกับตำแหน่งงานนะสอดคล้องนะฮะสอดคล้องกับทักษะความสามารถของเขานั่นเองนะครับ ทักษะความสามารถนะครับนะโอเคนะครับ นะ อีกตัวหนึ่งคือนะมีในเรื่องของบันทึกการอบรมนะอาจจะเป็น Training Record เป็น OJT Record และก็มี Skill Map ด้วยครับ Skill Map คืออะไร นะเป็นชาร์ตในเรื่องของ แสดงทักษะนะทักษะนะครับ เป็นชาร์ตที่แสดงทักษะของพนักงานนะครับว่าพนักงานคนนี้นะมีทักษะมี skill ในเรื่องของการตรวจงานการปั๊มงานการประกอบงานนะครับนะทักษะของเขาคิดอยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับนะ skill map จะเป็นตัวที่ผมบอกว่าพนักงานของเรานะครับนะซึ่งหนึ่งคนอาจจะ มีหลาย job หลายทำงานได้หลากหลายครับแต่ละ skill เนี่ยเขามีความเชี่ยวชาญมากน้อยแค่ไหนนะครับ นะดังนั้นนะต้องมีหลักฐานบันทึกการอบรมนะครับ บวกนะฮะการ ประเมินผลด้วยนะครับ นะในการอบรมนะครับอย่ามีแค่บันทึกการอบรมอย่างเดียวนะอย่ามีแค่ใบเซ็นชื่ออย่างเดียวนะครับควรจะมีการประเมินผลด้วยนะครับว่า นะพนักงานนะหลังจากที่ train ไปแล้วนะครับ เขามีความเข้าใจมากน้อยแค่ไหนการประเมินผลควรจะมีทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัตินะครับนะโอเคนะครับ ในส่วนของเครื่องจักรนะครับ machine เนาะเครื่องจักรครับ การป้องกันการเกิดซ้ำของปัญหาที่เกิดจากความแปรปรวนหรือ error ของเครื่องจักรเนาะก็อาจจะนะมีในเรื่องของการทำ PM ซ่อมบำรุงเชิงป้องกันนะฮะซึ่ง PM เนี่ยเรามีอยู่แล้วนะใน IATF นะฮะข้อที่ 8515 กำหนดอยู่แล้วครับว่า ในองค์กรต้องมีการ PM เครื่องจักรนะครับทีนี้เราอาจจะไปดูนะครับว่า จุดที่เรา PM นะฮะควรจะเพิ่มนะครับควรจะเพิ่มเติมนะจากเดิมหรือเปล่าหรือความถี่ในการ PM จากเดิมเรากำหนดไว้ปีละครั้งนะ ควรจะมีการขยับจาก 12 เดือนครั้งเหลือเป็น 6 เดือนครั้งดีหรือเปล่าเพราะเครื่องจักรของเราครับใช้งานค่อนข้างหนักนะครับนะหรืออาจจะมีการเก็บข้อมูลเพื่อพยากรณ์นะ predictive maintenance ซ่อมบำรุงเชิงพยากรณ์ predict คืออะไร predict ก็คือ สมมตินะฮะมีอะไหล่ของเครื่องจักรอยู่ตัวหนึ่งนะฮะนะอะไหล่ตัวเนี้ยนะฮะ เราจะเปลี่ยนก็ต่อเมื่อมันเกิดการแตกเกิดการหักหรือใช้งานไม่ได้เนาะซึ่งพอมันแตกมันหักครั้งหนึ่งครับเราต้องมีการหยุดเครื่องจักร breakdown เครื่องจักรเพื่อที่จะทำการเปลี่ยนเอาอะไหล่ตัวใหม่มาเปลี่ยนเนาะซึ่งในการ breakdown ครั้งหนึ่งก็อาจจะส่งผลทำให้เครื่องจักรเกิดการรวนก็ได้เนาะดังนั้นเราก็มีการ เก็บข้อมูลพยากรณ์ว่าชิ้นส่วนตัวเนี้ยมันมีอายุการใช้งานนะนานสุดเท่าไหร่ ซึ่งในการเก็บข้อมูลเชิงพยากรณ์คือเราต้องมีการผลการวัดผลการตรวจในเชิงของตัวเลขชัดเจนนะครับ ว่าไอ้อะไรชิ้นเนี้ยมันมีอายุการใช้งานประมาณ 10 เดือน พอเข้าใกล้ 10 เดือนมันก็จะเกิดการฉีกเกิดการแตกเกิดขึ้น ดังนั้นพอเราได้ข้อมูลแล้ว เราก็นำนะไอ้ข้อมูล 10 เดือนตรงนี้ไปเพิ่มในแผน PM ทำ predictive เพื่อพัฒนา preventive นะครับนะดังนั้นในแผน PM นะเราก็เอาหัวข้อนี้ไปเพิ่มเติมว่า เปลี่ยนอะไรนะเปลี่ยนสายพานทุกๆ 9 เดือนนะครับนะเพราะเดือนที่ 10 มันเกิดการฉีกขาดนะประมาณนี้นะครับนี่คือเรื่องของการทำ predictive นะครับ นะหรือมีการตรวจสอบนะ เครื่องจักรก่อนใช้งานประจำวันครับ verify all daily maintenance ครับก็คือตรวจเช็คเครื่องจักรก่อนการใช้งานประจำวันนะดูท่อดูลมดูปุ่มกดนะดูน้ำมันต่างๆนะครับ กำหนด tool life นะของชิ้นส่วนครับ tool life ครับอายุการเปลี่ยนของตัว tool นะทุกๆ 5,000 ชั่วโมงทุกๆ 5,000 ช็อตนะฮะกำหนด tool life ให้มันสอดคล้องกับการใช้งานจริงนะครับ ส่วน spare part นะฮะก็ควรมีการกำหนด min max ด้วยนะ min max คืออะไรฮะน้อยสุดที่มีจะต้องนะฮะไม่ต่ำกว่ากี่ชิ้น และสูงสุดที่มีการสั่งมาเก็บไว้จะต้องไม่เกินเท่าไหร่เนาะเป็นการบริหารในส่วนของ spare part นะครับนะดังนั้นนะในส่วนของทั้ง man และ machine ครับนี่คือแนวทางการป้องกันการเกิดซ้ำที่คุณสามารถนำไปเขียนใน D ที่ 7 ได้นะครับว่าเฮ้ยเราจะ ทำการ ป้องกันหรือทำการเพิ่มกิจกรรมอะไรบ้างที่เกี่ยวกับคนที่เกี่ยวกับ machine นะครับเพื่อไม่ให้ปัญหาเหล่านี้เกิดขึ้นซ้ำอีกนะครับ ส่วนถ้าเป็น method กับ material นะฮะ method ก็จะเป็นนะฮะเรื่องของเอกสารเนาะ method เนาะ จะเป็นพวก WI ใช่ไหมฮะ WI เป็นพวก SD ต่างๆครับเป็นพวก job setup ต่างๆนะครับ หรือ procedure นะขั้นตอนการทำงาน ซึ่งนะฮะแนวทางการป้องกันการเกิดซ้ำที่เกิดจากเรื่องของ method นะครับนะ มีบันทึกการ OJT นะครับกับเอกสารที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับนะ OJT เสร็จแล้วนะฮะย้ำเลยนะครับว่าต้องมีการประเมินผลนะครับนะอันนี้อาจารย์ย้ำมากๆเลยเนาะประเมินผลนะครับประเมินผลหลังจากอบรมนะครับอย่ามีแค่ใบเซ็นชื่ออย่างเดียวเนาะประเมินผลด้วยครับจะเป็นข้อสอบ ในเชิงทฤษฎีนะหรือปฏิบัติก็ได้นะครับเนี่ยมีการประเมินผลด้วยนะครับ มีการ re OJT นะและติดตามผลการใช้เอกสารนะครับนั่นคือนะในการ อบรมของเราเนี่ยเราอาจจะมีการ retraining ซ้ำนะอาจจะปีละครั้งนะหรือ 6 เดือนครั้งนะครับนะเพื่อเป็นการการันตีว่าเป็นการตรวจสอบว่านะครับว่าพนักงานของเราเนี่ยไม่เกิดความผิดพลาดนะครับหรือใช้ในเรื่องของ โปกาโยเกะหรือ error proving นะครับนะป้องกันเรื่องของความผิดพลาดในการทำงานนะพวก jig fixture limit switch sensor ต่างๆนะครับนะเท่าที่เราสามารถที่จะนำมาประยุกต์ใช้ได้นะครับ โอเคนะและทบทวนความทันสมัยของเอกสารเป็นระยะนะครับ เอกสารที่คุณมีการใช้นะบางทีหน้างานครับ มีการเปลี่ยนวิธีการทำงานเปลี่ยนขั้นตอน แต่เอกสารยังไม่ได้ปรับตามดังนั้นนะฮะ อย่างน้อยปีหนึ่งเนี่ยคุณควรจะนำเอกสารมาทำการรีวิวหน่อยว่า เอกสารขั้นตอนการทำงานต่างๆ ที่เขียนไว้ณตอนนี้ครับ ยังสอดคล้องกับการ ทำงานจริงที่หน้างานหรือเปล่านะครับนะเป็นไปได้ว่าหน้างานมีการเปลี่ยนวิธีการนั่นนู่นนี่แต่เอกสารนะครับ ก็ยังเป็นตัวเดิมอยู่นะครับ หรืออาจจะใช้เรื่องของ SPC นะครับนะในการมอนิเตอร์กระบวนการของคุณครับใช้พวก X bar chart นะหรือประเมิน CPK ก็ได้นะครับนะอันนี้เป็นในส่วนของตัว method นะครับ ส่วนที่เป็น material ครับ ป้องกันการเกิดซ้ำที่เกิดจาก material นะครับอาจจะมีเรื่องของการเข้าไป audit supplier นะครับ supplier audit นะฮะ นะซึ่งในส่วนของ IATF นะครับ มันก็เวอร์ชันใหม่แล้วก็จะระบุชัดเจนเลยครับ 842 นะ 84241 ครับเรื่องของการเข้าไป audit supplier นะครับดังนั้นเราก็อาจจะจัดแผนในการ audit supplier นะดูเรื่องของ performance ของเขานะครับ ซึ่งอาจจะ audit เฉพาะในส่วนของ product audit กับ process audit นะเฉพาะก็ได้ครับ ไม่จำเป็นต้อง audit แบบ full option ก็ได้นะครับ audit เฉพาะในส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับ นะมีการประเมิน supplier performance evaluation ครับ อันนี้คือนะประเมินตัวชี้วัด KPI ของ supplier นะหรือประเมิน scorecard นะครับ ซึ่งปกติเราก็มีทำเราก็มีอยู่แล้วนะครับ ประเมินเรื่องของ scorecard นะฮะ นะถ้าเป็น IATF นะครับ มันก็จะพูดอยู่ในข้อที่ 8424 นะครับ Supplier Monitoring นะครับนะประเมินตัวชี้วัด KPI ก็เหมือนเวลาลูกค้าประเมินเราครับ ในส่วนของการ incoming ครับ ตรวจรับวัตถุดิบเนาะอาจจะประยุกต์ใช้ในส่วนของ SPC นะครับ เช่นนะครับ เอาผลการตรวจรับครับ มาทำเป็น control chart ก็ได้นะครับ นะหรือ สุ่มตรวจแล้วก็ประเมิน CPK นะครับ30 ตัวก็ได้นะครับนะอยู่ที่เรากำหนดนะครับนะถ้าอยากจะนะป้องกันปัญหาที่เกิดจากซัพพลายเออร์ครับ ก็อาจจะใช้เครื่องมือเหล่านี้เข้ามาช่วยนะครับ โอเคนะครับ ในส่วนของ storage นะครับนะ warehouse store นะครับ store เก็บ material เนาะที่มีการควบคุมในเรื่องของอุณหภูมิความชื้นต่างๆครับ ต้องมีการ control condition ต่างๆด้วยครับมีบันทึกนะมีบันทึกการตรวจวัดอุณหภูมิความชื้นต่างๆด้วยนะครับ เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้ material มันเกิดการเสื่อมสภาพในระหว่างการจัดเก็บนะครับนะอันนี้ก็จะเป็นแนวทางการป้องกันการเกิดซ้ำที่เกิดจากวัตถุดิบนะครับนะตั้งแต่ไป audit supplier ประเมินตัวชี้วัดใช้ในเรื่องของ SPC นะแล้วก็ control ในเรื่องของ storage condition นะครับ แล้วก็ ถ้าเป็นในส่วนของ M นะฮะ measurement นะครับ measurement เนาะ นะการป้องกันการเกิดซ้ำที่อาจจะเกิดจากเครื่องมือวัดนะครับเนาะซึ่งอย่างที่บอกครับว่าสาเหตุ ที่เกิดจากการวัดเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยนะน้อยกว่า man machine กับ method นะครับแต่ถ้ามันเกิดจากเรื่องของการวัดนะครับนะสิ่งที่เราจะทำการป้องกันได้นะครับหนึ่งต้องมีการสอบเทียบเครื่องมือวัด ซึ่งมันมีอยู่แล้วนะฮะในส่วนของ IATF เนาะข้อที่ 715 ครับมีการสอบเทียบเครื่องมือวัด มีการประเมิน MSA นะครับ 7.1.5.1 นะครับ ตัวเนี้ย MSA เนี่ยนะครับมันจะเน้นประเมินเรื่องของ การขอใช้คำว่า skill ของ ผู้วัดกันนะ ประเมิน skill ของผู้วัดนะครับ ส่วนสอบเทียบ ประเมินนะฮะประเมินนะความแม่นยำ นะ ของเครื่องมือนะครับ นะฮะ สอบเทียบ เราดูความแม่นยำของเครื่องมือนะฮะว่าเครื่องมือยังให้ ผลการวัดที่มีค่าความแม่นยำนะฮะยังมีความแม่นยำนะครับ แต่ถ้า เป็นในส่วนของ MSA นะครับ MSA เนี่ย นะมันจะเน้นในเรื่องของการประเมินทักษะ skill ของผู้วัดนะครับนะ รวมทั้งอีกเรื่องหนึ่งนะครับ คุณควรที่จะมีการ verify เครื่องมือวัดก่อนการใช้งานเนาะ ทวนสอบเครื่องมือวัดก่อนการใช้งานประจำวันนะครับนะอาจจะมีตัว master part ตัว reference นะเอาเครื่องมือมาทำการวัดนะดูค่าต่างๆ ก่อนที่จะเริ่มใช้งานนะครับเนาะ นะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งครับ เครื่องมือวัดบางตัวก็ค่อนข้างใช้งานยากนะครับ อย่างเช่น ไมโครมิเตอร์นะครับไมโครมิเตอร์ที่เป็นสเกลนะครับนะคุณต้องอ่านทั้งหมด 3 แกนนะครับ ดังนั้น นะ การใช้เครื่องมือวัดที่ถูกต้องนะเราก็ควรจะมีการนะฮะ OJT ด้วย OJT how to use measurement ครับ on the job ในเรื่องของวิธีการใช้เครื่องมือวัดที่ถูกต้องนะครับนะก็ควรที่จะมีการอบรมที่มันเป็นกิจลักษณะนะครับนะวิธีการใช้เครื่องวัดที่ถูกต้องนะครับ นะเพราะว่าไอการสอนโดยที่นะครับบอกปากเปล่าหรือมาทำให้ดูนิดๆหน่อยๆนะครับ มันก็อาจจะส่งผลให้เกิดความผิดพลาดขึ้นมาได้นะครับ นี่คือแนวทางในการป้องกันการเกิดซ้ำนะครับ ดังนั้น จากนะปัญหาที่คุณเลือกมาทำ 8D นะครับ ให้คุณดูครับว่าถ้าจะกำหนดแนวทางการป้องกันการเกิดซ้ำนะฮะ เราจะกำหนดอะไรบ้างครับ 1. คนนะเกี่ยวข้องไหม2. Machine 3. Method 4. Material แล้วก็ 5. Measurement นะครับนะ ถ้าตัวไหนที่เกี่ยวข้องอ่ะคุณก็บอกเลยครับว่าจะต้องมีมาตรการอะไรบ้างครับ แต่ถ้าตัวไหนที่คุณคิดว่าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องนะครับนะและสุดท้ายครับ D ที่ 6 นะครับ D ที่ 6 นะให้คุณนะครับ ระบุนะครับว่า หลังจากที่เรามีการแก้ปัญหาโดย 8D แล้วนะครับ คุณจะต้องมีการแจ้งให้ใครทราบบ้างนะแจ้งฝ่ายบริหาร แจ้งใคร แจ้งทีมงานภายในแจ้งใคร ลูกค้าด้วยหรือเปล่า และสามารถที่จะขยายผลนะครับนำไปใช้กับ process หรือ product อื่น ๆ ที่มีลักษณะใกล้เคียงกันได้หรือไม่นะครับอ่ะทุกท่านเปิดมาดูเวิร์กช็อปดีกว่าครับ ครับD ที่7นะครับเนี่ยอาจารย์แบ่งให้แล้วเนาะ ถ้าจะกำหนดมาตรการมาตรฐานป้องกันการเกิดซ้ำนะถ้าเกิดจากคน คุณจะกำหนดอะไรดี เช่น มีการกำหนดในเรื่องของtraining need มีการอบรม มีการประเมินผลนะมีการติดตามผล ถ้าเป็นเครื่องจักรมีอะไรบ้างครับ ก็ตามที่อาจารย์อธิบายเป็น guideline เมื่อกี้เนาะ method นะครับกับ document นะครับมีอะไรบ้างนะ method กับ document ก็คือตัวเดียวกันนะฮะ material นะครับมีอะไรบ้างเนาะนะลองดูครับว่าเราจะกำหนดมาตรการในการป้องกันการเกิดซ้ำจาก M ตัวไหนบ้างนะครับนะ measurement ด้วยนะครับเครื่องมือวัด environment ด้วยนะครับ แล้วก็นะครับ D ที่8เนาะ วันที่ปิด 8D วันไหนหน่วยงานที่รับทราบและนำไปขยายผลนะครับ กับ process หรือ product อื่น ๆ ได้อีกหรือไม่นะให้เราเขียนไปด้วยนะครับ อ่ะโอเคครับนี่คือ D ที่ 7 และ D ที่ 8 นะครับ อาจารย์ให้เวลา 10 นาทีนะครับ ระบุ D7 และ D8 นะครับนะสำหรับ กระบวนปัญหาที่เราเลือกขึ้นมานะครับอ่ะโอเคครับผมลุยเลย